ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บครับวันนี้อยู่กับ ปอสรันดักครับปอสรันดักครับ
และ และจอยสจีคะ
โอ้โหคุณจอย่วันนี้เราอยู่กันด้วยบรรยากาศแบบหวานแหววเลยนะวันวาเลนไทน์
สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะคุณผู้ชม
ขอเดินขึ้นขึ้นไปหาพี่หมีได้ไหมบนสวรรค์ตรงนี้
แม่พี่หมีไปแล้วบินไปแล้วเมื่อกี้
เออ อยากขึ้นไปหาพี่หมีเดี๋ยวค่อยเจอกันหลังรายการ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้วันแห่งความรักนะครับวันดีๆคุณจอยสวยมากแล้ววันนี้มีเดทเปล่า
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะเดทกับตัวเองค่ะซื้อกุหลาบยังให้ตัวเองเลยค่ะ
มีไหม เดทกับตัวเองไปก่อนนะ <laughs> อ่าคุณผู้ชมครับเริ่มด้วยข่าวแรกกันนะครับของคุณบิ๊กทองภูมิครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราทราบกันว่าคุณบิ๊กเนี่ยมีการยุติการร่วมค่าย Luster Entertainment นะครับของคุณการวิภาพรภรรยาของพี่เสกโลโซนะครับพร้อมเผยสาเหตุนะครับว่าเกิดจากเรื่องของด้านจิตใจนะครับแล้วก็ร่างกายเพราะว่าเจ้าตัวโอ้โห
ศูนย์ค่ะ
จดกันไม่หวาดไม่ไหวนะแต่ละเลขแต่ละวันที่มีมา
เต็มหน้ากระดาษแล้วของคุณปอน
เต็มหน้ากระดาษเข้าไปนะฮะเป็นโชคที่มาฝากแฟนๆกันทุกคนครับส่วนเรื่องนี้นะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดเลยนะครับเรื่องของการที่ช่องดังเนี่ยมีการร่อนจดหมายนะครับแจ้งเหตุยุติการเป็นพิธีกรฝีปากกล้าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับโดยมีการ
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์จบสวย อาจารย์มีเจตนาที่ชัดเจน
อ่านี่ครับแฟนๆก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอดูผลงานชิ้นต่อๆไปของอาจารย์ยิ่งศักดิ์แน่นอนนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนคู่นี้ต้องบอกว่าจากความหวานอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาสำหรับทางด้านของภรรยาคุณเจมส์จิก็คือคุณโฟมนะคะ
เออ
เพราะว่าหลังจากที่มีการแต่งงานไปเนี่ยคุณโฟมเขามีการเปิดช่องให้นะคะ ให้กับทั้งคู่เลยก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอดูนะคะ เป็นไลฟ์น่ารักน่ารักรอติดตามแน่นอน
เดี๋ยวรอดูไลฟ์ต่อๆไปเลยนะครับแล้วก็ช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับมาตามมันต่อเรื่องราวของคุณจักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับที่เห็นมาโดยตลอดเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยขยันมากหาเงินนะครับมาใช้หนี้แม่ปูนาล่าสุดครับมีกระแสว่าตอนนี้สามารถใกล้ที่จะปิดยอดหนี้ได้แล้วนะฮะเหลืออีกนิดเดียวจะเหลือเท่าไหร่แล้ว
ใช่ค่ะ อืม
plan หลังจากนี้จะทำอะไรต่อตามมาต่อช่วงหน้าครับ
พบกับความน่ารักสดใสของน้องๆวัยคิ้วทั่วประเทศ ในรายการใหม่ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
เฮเซลนัทหอมกรุ่นช็อกโกแลตเนียนนุ่มเฟอเรโรโรเชอร์แทนรักให้มีค่าดั่งทอง
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือก เอนฟาที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจเมื่อเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ เอนฟาโกร A plus C Bio เลือก เอนฟาสูตรที่ใช่
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มีสามสารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ Nivea is for skin
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
ผิวแห้งมาก
เพราะยิ่งอากาศแห้ง ยิ่งเจอมลภาวะ แถมชอบอาบน้ำอุ่นอีก อาบด้วย บี Pantene Sensi Control Daily Wash และโอบด้วย Daily Control Moisturizing Cream ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นได้ยาวนาน ดูแลผิวให้ครบลูปด้วย บี Pantene
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสี่
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้ มีเงินให้หมุนครับ
รู้ไหมทำไมเรารักไก่ทอดแม็ก
ก็มันกรอบ ชุ่มฉ่ำและที่สำคัญ ใหญ่ทุกชิ้น บักเก็ตไก่แม็กเลเวอร์เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทที่แมคโดนัลล์
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่ สอง ของ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
และช่วงนี้นะครับมาตามเรื่องราวของพี่จักรบุ๋มเชิญยิ้มกันนะครับเหมือนที่เราทราบกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จักรบุ๋มนะครับเป็นหนี้แม่ปูนาอยู่นะครับแล้วก็มีการทำงานมาโดยตลอดนะขยันมากเลยไปขายของที่โน่นที่นี่นะครับล่าสุดครับไปเจอพี่จักรบุ๋มครับก็ทีมข่าวเราก็ให้พี่จักรบุ๋มมาอัปเดตเรื่องนี้นิดนึงนะครับแต่พี่จักรบุ๋มเนี่ยก็มีเล่าเรื่องสุขภาพก่อนโดยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวคือเหมือนกับว่ารับงานตอนกลางคืนใช่ไหมเล่นดนตรีมาโดยตลอดครับก็เลยเวลาไปเล่นดนตรีอ่ะอาจจะมีแบบลูกค้าให้ทานเครื่องดื่มโน่นนั่นนี่บ้างก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะฮะเรื่องของตับแล้วก็สัญญาณที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหัวใจเต้นเร็วนะครับแล้วก็ชอบปวดท้องด้วยจนไปหาหมอ หมอเลยบอกว่าน่าจะมีปัญหา
ต้องตะเวนคิวปีนี้ทั้งปีนะ โอ้โหเยอะมากๆ
พี่แจ๊กกะบุ๋มสัญญาแล้วเดี๋ยวบอกอมรินทร์ทีวีเป็นที่แรกแน่นอน
รอติดตามเลยนะฮะใน apoptoday ครับ
ไม่ลืมสัญญานะคะ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ทำเอาเหล่าทางด้านของนักอสังหาริมทรัพย์ตื่นเต้นโดยเฉพาะนี่คุณปอนเองก็เป็นคนที่สนใจเรื่องราวนี้นะคะเพราะว่าล่าสุดทางด้านของพี่นกจริยาค่ะนักแสดงแล้วก็ผู้จัดนะคะที่ออกมาประกาศขายที่ดินแปลงงามมากๆต้องบอกว่าเป็นที่ดินกว่าสามสิบไร่แล้วเป็นที่ดินที่ติดเนินเขา
อืม โอ้โห ครับ อ๋อ โอ้ ครับ
มี